เด่นเรื่องโชคลาภนะคะ เรียกว่าช่วงนี้โชคลาภวิ่งเข้ามาหาคุณปังสุดๆกันเลยทีเดียว ออร่าเศรษฐีจับตัวกันนะ ดวงปังแบบนี้ถ้าจะเสริมดวงให้ทำทานกับคนที่เขายากไร้ หรือในวันเสี่ยงโชค ให้พูดจาไพเราะไม่พูดหยาบคาย พูดแต่สิ่งที่เป็นมงคล ก็จะทำให้การเงินเนี่ยดี แล้วก็ให้พกพวกเครื่องเงินติดตัวไว้ เพราะจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภมาให้กับเรา ส่วนในเรื่องของการงานให้ระมัดระวังมันจะเกิดการผิดพลาดขึ้นมา แล้วถ้าเกิดมันผิดพลาดขึ้นมาถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ เพราะคุณจะต้องใช้เวลาในการแก้ปัญหาค่อนข้างนาน ตรงนี้ต้องระมัดระวัง ท่านใดมีกิจการเป็นของตัวเองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน ส่วนในเรื่องของการเงินคุณมีเกณฑ์ที่จะหมดเงินไปกับของสวยๆงามๆของที่แบบเหมือนกับเราซื้อเป็นของขวัญให้กับตัวเอง ของที่มันไม่มีความจำเป็นสักเท่าไหร่นัก มาดูเรื่องของความรักช่วงนี้ความรักลงตัว ความรักราบรื่นดีสำหรับคนโสดตอนนี้ถ้าคุณไปชอบใคร คุณมีโอกาสสมหวังค่ะ สุขภาพนะต้องระมัดระวังในเรื่องของการแพ้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแพ้เครื่องสำอางการแพ้อาหาร ตรงนี้ต้องระมัดระวังให้มากเลยทีเดียว มาดูตัวเลขมงคลกันค่ะ เลขมงคลคือเลข 8 เลข 5 เลข 4